อันนี้ดาราตัวจริงนะครับ ปฏิบัติกรตัวจริงครับ อันนี้กำลังชิมแหนมคุกแซ่บบ่คะ
แซ่บค่ะ
แซ่บให้จักคะแนน
เต็มร้อยไปเลยค่ะ
เต็มร้อยไปเลย กดไลค์ให้หน่อยครับผม โฆษณาร้านให้หน่อย ร้านบุญรักษาครับ คุณผู้ชมใครสนใจจะกินคุกแหนม อร่อยฝีมือ แม่พรเจ๊พรนะครับ มาได้ที่บุญรักษา ติดท่ารถห้วยขยุงนะครับ คุณพี่อะไรเนาะชื่อคุณพี่อะไรเนาะ
จอย
พี่จอย จอยหรือจอย
จอย
พี่จอยเนาะ <laughs> จอย
หืม
หุ่นบุคลิกน่ารักเนาะ
ขอขึ้นฝ่ายขวบบ้า
<laughs>
ไม่ฝ่ายซื้อข่อยฝ่ายแล้วมัน
อันนี้ญาติธรรมเรานะคะ กินและชิมให้คุณผู้ชมดูเนาะ เพิ่นบอกว่าให้คะแนนเต็มร้อยไปเลยเพิ่นว่านะคะ อันนี้บ่แม่นนามาเด้อคุณผู้ชม กินอีหลีเด้อนี่ อย่าลืมกดติดตามนะคะคุณผู้ชมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ